สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตในช่วงนี้ มาดูกันค่ะ จะมีจุดหักเหอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ข่าวดี จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น The Lovers นะคะ พลังงานของความรักที่คุณกำลังได้เจอ จุดเปลี่ยนของความรักที่มีความเสน่หา สิบไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า ราศีสิงห์ไม่น่าเชื่อเลยว่า ความรักจะทำให้คุณมีจุดเปลี่ยนของคำว่ารักแบบไม่มีเงื่อนไขเกิดขึ้น เหมือนคุณกำลังได้ จะได้มีจุดเปลี่ยนของความรักครั้งใหญ่ในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มีความผูกพัน คุณจะได้เจอคู่หรือความรักที่เหมือนมี soul connection หรือพลังงานของ Twin Flame คู่ที่เป็นคู่บุญบารมี คู่แห่งความ คู่แห่งความยินหยาง คู่แห่งความลงตัว รักแรกพบการตกหลุมรักร้อนดั่งไฟ เคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันของคนทั้งสองคน พลังงานเจมินายนะคะ นั่นหมายถึงว่า Soul Connection หรือความรักครั้งนี้ผูกพันกันด้วยพรหมลิขิต ผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณที่คุ้นเคยที่จำกันได้ ที่รู้สึกถึงกันได้ แต่มันมีความร้อนแรง มันมีความเร่าร้อนในความรักความสัมพันธ์ สิบไม้เท้า อยู่ด้านกลาง เจ็ดไม้เท้า ความรักครั้งนี้เป็นความรักเหมือนกับว่าไม่มีเงื่อนไขที่เหมือนกับเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข แม้จะมีความแตกต่าง แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จงปล่อยวางความรู้สึกอารมณ์ของการให้อภัย การเรียนรู้ ความรักความสัมพันธ์ จะทำให้คุณได้มีมุมมองการตื่นรู้ การปรับเปลี่ยนพลังงานบางอย่างในตัวตนของคุณ จะทำให้คุณได้เข้าใจความเป็นตัวตนของคุณ เหมือน เหมือนสิ่งที่ถ้าคุณเข้าใจตัวเอง คุณจะเข้าใจความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเอง ความรักครั้งนี้สะท้อนสิ่งที่คุณมีไปถึงเขาหรือเธอคนนั้น นี่คือสิ่งที่รับรู้และก็รู้สึกได้ ชาวราศีสิงห์ คุณมีจุดเปลี่ยนของความรักที่หักเหชีวิตของคุณไปสู่ความแข็งแกร่ง ไปสู่ความมั่นคงทางจิตวิญญาณ เพราะว่าสะท้อนในเรื่องของความจิต สะท้อนในเรื่องของความเป็นจิตวิญญาณของคนทั้งคู่ ความรักที่เป็นรักระยะไกล หรือความรักที่มีความต่างกันยังไงก็ตาม จงมั่นใจในตัวคุณ จงเป็นตัวของตัวเอง ความรักครั้งนี้ถูกพรหมลิขิตเดินทางเข้ามาหาแล้ว ยังเป็นการถูกทดสอบของพระเจ้าและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย และทดสอบภายในจิตวิญญาณของคุณด้วยเช่นกัน เพราะระหว่างคุณและเขา ถ้าคู่ที่ใช่ก็คือจะใช่ ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องฝืน ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ยิ่งหนัก ยิ่งผลักออกไป ความรักที่เหมือนกับ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ขอให้ใช้เวลาและความเป็นตัวของตนตัวตนของคุณเองพิสูจน์ในสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดความชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ ระยะทางวันเวลาทุกอย่างจะมีเครื่องพิสูจน์ ไม่ได้มาง่ายๆเลยความรักที่เป็นคู่แท้ของคุณจริงๆ ที่เป็นคนที่ทำให้คุณเข้าใจความเป็นตัวของตัวเอง ที่คุณที่เข้าใจที่เข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้น ทำให้คุณได้เรียนรู้ความเป็นตัวของตัวเอง เรียนรู้คุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง ความรักแท้ ความรักที่ดีของคุณที่เป็นความรักที่งดงามลึกซึ้ง จะทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และเห็นคุณค่าของกันและกัน สะท้อนคุณค่าของกันและกัน นี่คือจุดเปลี่ยนของความรัก จุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณ จุดเปลี่ยนในจักระการตื่นรู้บางอย่างของคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเจอความรักแบบไหน หรือว่าคุณกำลังเจออะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็ตาม ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ คุณกำลังไขว่คว้าความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการภาคเพียรเพียรพยายามในตัวคุณเอง ไปสู่ความสำเร็จที่ดีกว่า ไปสู่การ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ connect กับ Higher Self ของคุณ The Magician นี่คือคุณ เหมือนคุณกำลังได้มองเห็น ได้พัฒนาความสามารถของตัวคุณเอง ได้ออกไปสู่ความจริงหรือสิ่งที่คุณอยากเสาะแสวงหา ไปสู่ความสามารถของคุณ และการที่คุณได้ออกไปสู่แสง เอ่อ เหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณ connect อยู่ในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณต้องการค้นหาตัวเอง มันเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณได้เดินตามหา คุณสามารถควบคุมตัวเองได้ ควบคุมเหตุและผลได้ให้คุณเดินไปได้ และทำให้พลังงานของคุณกลายเป็นคนมหัศจรรย์ กลายเป็นความมหัศจรรย์ความ กลายเป็นความมหัศจรรย์ที่ ที่เหมือนกับว่าแรงผลักดันภายในของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าคุณกำลังโสดก็ตาม ถ้าคุณกำลังโสด แต่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง นั่นคือ soul connection ของคุณที่ผลักดันจิตวิญญาณของคุณให้เติบโต ให้คุณได้ก้าวออกไปค้นหาความสำเร็จของคุณ ค้นหาความสามารถของคุณ ฝึกฝนพรสวรรค์พรแสวงที่คุณมี เพื่อที่จะได้ใช้สัญชาตญาณของคุณ และสิ่งนั้นเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้คุณมีความสำเร็จในชีวิต ที่ทำให้คุณเดินทางหรือออกตามหาในสิ่งที่คุณรอได้ ที่คุณรอลึกๆนั้น เหมือนกับว่าจะได้ตามหาในสิ่งที่คุณรอว่าจริงๆแล้วในลึกๆของคุณน่ะ คุณรออะไร คุณต้องการอะไร คุณอยากเรียนรู้อะไร คุณอยากที่จะทำอะไร คุณอยากสร้างอะไร นี่คือ The Magician คุณต้องไว้ใจจิตวิญญาณของคุณไว้ใจตัวตนของคุณ แต่คุณอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ในระหว่างทางที่คุณกำลังสร้างชีวิตในระหว่างทางที่คุณกำลังเจอความรัก จงเป็นตัวของตัวเอง แรงดึงดูดและความมหัศจรรย์ของความรักจะจะโชว์ให้คุณได้ดู เพราะยิ่งคุณตาม ยิ่งคุณพุชอะไรบางอย่างที่ร้อนรนมากเท่าไหร่ ใจร้อนมากเท่าไหร่ มันไม่ดี มันทำให้ทุกอย่างผลักออกไป แต่เมื่อคุณรู้สึกว่า คุณเชื่อว่าคุณสู้ คุณสร้างตัวเอง คุณกำลัง ไขว่คว้า คุณกำลังขวนขวาย คุณกำลังทำงานอย่างหนัก คุณเรียนรู้ตัวเองอย่างหนัก คุณสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองอย่างหนัก คุณจะได้ตื่นรู้กับตัวเอง ได้เปิดอะไรบางอย่างในสมองของคุณ กรอบความคิดความคิดของคุณจะเปลี่ยนไป passion ของคุณพลังงานของคุณจะเปลี่ยนไป หา passion ของคุณให้เจอ หาความสุขของคุณให้เจอ หาความสนใจของคุณให้เจอ หาการตื่นรู้ใหม่ๆของคุณให้เจอ ไขว่คว้าความสุข ไขว่คว้า passion ของคุณให้เจอ จับสิ่งนั้นให้ได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีพลังงานดี คุณจะสามารถที่จะโฮตัวเองได้ control ตัวเองได้ คุณสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด คุณสามารถที่จะเป็นการฝึกฝนความรู้ความสามารถของคุณไปสู่ระดับ ความสำเร็จที่ ที่ที่เกินกว่าที่คุณจะ ที่คุณจะคิด เหมือนบางอย่างที่ คือคุณสามารถ active ตัวเองได้ คุณสามารถโฟกัสสิ่งอื่นได้ แต่ภายในใจของคุณขอให้คุณรู้สึกว่าเรียนรู้กับสิ่งนั้น เรียนรู้กับสิ่งนั้น attract กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วเรื่องบางเรื่องมันจะตามมาหาคุณ คุณดึงดูดเข้ามา มันจะตามมา มันจะวิ่งเข้ามา มันจะมี timing จังหวะชีวิต ที่ที่คุณจะเข้าใจมากขึ้น The Moon ชาวราศีสิงห์เชื่อในสัญชาตญาณของคุณแปดไม้เท้า ใช้สัญชาตญาณของคุณนำพาคุณไปสู่แสงสว่างในชีวิต นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างที่พูดเมื่อสักครู่ เมื่อคุณดึงดูดมา เมื่อคุณรอจังหวะเวลา timing เมื่อคุณรู้สึกว่า เบาสบายมีความสุขกับตัวเอง ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณ หรือว่า ความอยากรู้อะไรบางอย่างของคุณ สัญชาตญาณของคุณให้มันล่องลอยไปกับสายน้ำ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สิ่งนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณ โอกาสจะเข้ามาหาคุณ งานเงินความรักจะเข้ามา โอกาสดีๆข่าวดีจะวิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะคุณรู้ คุณรู้ว่าคุณค่าของคุณอยู่ตรงไหน คุณไม่ให้ค่าอะไรกับเป็นอะไรที่มันลบๆ คุณไม่ให้ค่าอะไรที่มันเป็น อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉุดรั้งดึงคุณไปสู่ ไปสู่ในทิศทางที่ไม่ดี ปล่อยอารมณ์ที่ไม่ดีของตัวเองไป เพราะว่าคุณกำลังเจอ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับคุณ เซอร์ไพรส์ เก้าไม้เท้า Justice คุณคือความสำเร็จของตัวเอง คุณเป็นแสงและเงาของตัวเอง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังที่จะเข้ามาพิสูจน์ให้คุณได้ ได้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง ได้ยกระดับหน้าที่การงานของคุณความสำเร็จของคุณแน่นอน ความจริงบางอย่างที่คุณรอกำลังจะปรากฏความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น Six of Wands อ่าไม่ใช่ค่ะ ทำไมถึงเอ่ยคำว่า Six of Wands เหมือนกับว่าชัยชนะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Cups Ace of Pentacles คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้สิ่งที่คุณตามหา คุณกำลังได้ฟื้นคืนกลับมาสู่ สู่ชีวิตใหม่ สู่ความจริง ความจริงกำลังจะปรากฏ ความฝันที่คุณมี ไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะกลายเป็นจริง คุณกำลังได้โอบอุ้มได้กุมสิ่งสิ่งนั้น คุณจะประสบความสำเร็จ จุดเปลี่ยนของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณตามหา เหมือนคุณ คุณ connect กับอะไรบางอย่าง แต่ถ้ามันยังมาไม่ถึง คุณจงโฟกัสในสิ่งที่คุณมีเป้าหมายในชีวิต แล้วสิ่งสิ่งนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณ เมื่อถึงเวลา timing ของจังหวะชีวิต สวยงามมากๆ Take action ลุยค่ะ สิ่งที่คุณฝันไว้ สิ่งที่คุณรอคอย ถ้าคุณมั่นใจแล้ว in the near future เต็มที่เลย กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น กับสิ่งที่คุณตัดสินใจ กับความพร้อมบางอย่าง มันถึง timing บางอย่างแล้วที่คุณจะได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ การให้อภัยอโหสิกรรม ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทำบุญทำทานและปล่อยวาง สู่อิสรภาพใหม่ๆทางการงานการเงินและชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น Ask your Angel นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องดูแลคุ้มครองคุณอยู่ ถามท่าน ท่านจะให้คำตอบคุณ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ